อย่ายุ่งดิเฮ้ย
เอา
อย่ายุ่งดิเฮ้ยอย่ายุ่งดิเฮ้ย
ชนกูยับเลยโอ้ยับเลยยับเลย
มึงดีดิมึงดีดิมึงดีดิ13มาดิกูให้พวกมึงสองคนเลยกูให้พวกมึงสองคนเลย กูให้พวกมึงสองคนเลยกูให้พวกมึงสองคนเลย
If you wanna go and
กระจอกเข้ามาที่ใครยังไงผมอยู่ตรงเนี้ย
อยู่ไหน
เห็นรถเยอะๆเห็นรถเยอะๆ
บ๊อบวะ
ไอ้กระจอกเข้ามาดิ
บ๊อบวะ
เออเนี่ย
เฮียมาดิไหนตัวไหนตัวไหนวะ
เนี่ย
ไอสัตว์กูบ๊อบบี้
อยู่
ไหนเฮียแก๊งม่วงกระจอกมึงดิมึงมาลุมกูดิมึงลงมาดิมึงลงมาเฮ้ยฮัลโหล
เนี่ย
เฮ้ยมึงลงมาดิ เฮ้ยมึงลงมาดิเฮ้ยเฮีย
ตาม
กูซ้ำให้ด้วยขอบใจกูด้วยนะ เอามึงดิไหนไหนคนไหนไอ้เฮียนี่เหรอ มึงแก๊งม่วงกระจอกเหรอฮะฮะ เรียบร้อยอีกทีนึงเอาอีกทีนึง
ไอ้เหี้ยดีบีกูดีบีกูไอ้เหี้ย
แม่งดีๆด้วยอ่ะ
ไหนตัวนี้เหรอไอ้นี่ป่ะน่ะ อะ
อืม
ไปลุยมัน
เก็บมั่งดิเอามั่งดิแก๊งม่วงเหรอ
เกยังเก
ทำเกินไปแล้วทำเกินไปแล้ว
ไว้เลยเด็กเหี้ยไอ้สัส
มึงดีบีแม่งดิ
เอาต่อยทำไมกูช่วยมึง
กูเองมันดีบีเพื่อนกูเหรอ โอ้ เฮียเรียกหมากูก็ฐาน
เหี้ยมันจะตายแล้วไอ้สัส
เฮ้ยกูเองมันดีบีเหรอ ไม่ทนไม่โดนเฮ้ยกูดีบีไม่โดนเฮ้ยมึงเก็บมันให้โดนดิ เนี่ยโอ้กูโดนเลยหมอ อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
บ๊อบบี้เอาหน่อยดิ
ขับรถมาขับรถมาขับรถมา
เฮ้ยตุ้ยเอ้ยขับรถมาดีบีมันดิเอ้ยขับรถมาดีบีมันดิมันดีบีมันดีบีพวกเราไม่ใช่เหรอ เอาขับรถดีบีมันดิ อยู่ไหน
เอาทำไมครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ยไอ้หนุ่มนี่มันเสียงน่ารักเว้ย
มึงไม่รักษาสัญญาผมอ่ะ
ไอ้นี่แม่งจะวิ่งมาต่อยกูแล้วก็บอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้ตัวไหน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 
เอ็งไม่รักษาสัญญาผมเลยอ่ะเอ็งบอกเอ็ง
เอ้ย เอ้ยไอ้แก๊งม่วงมันบ้านมันอยู่ไหน
ข้างล่างมั้ง
อะไรอะ
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
ไอ้เหี้ยไปหิวเลือดก่อนเลือดจะหมดว่ะ
รีเกม
เดี๋ยวเอาใหม่
เอ้ยแก๊งม่วงแก๊งไปแก๊งไปบ้านแก๊งม่วงดิตุ้ย
เดี๋ยวรอแป๊บไอ้เหี้ยผมรีเกมก่อนเลือดจะ
เดี๋ยวรอ
ไม่ติดด้วย
คนนึงก่อนอย่าเพิ่งไอ้แก๊งบ้านแก๊งม่วงอยู่ไหนเดี๋ยวเอาแม่งเลย
ไอ้นี่มันบอกไอ้นี่22ยังไม่หยุดวะ
ไอ้หนุ่มไม่มาว่ะไอ้เหี้ย
แต่ผมจะโดนแบนหน่อยมันไปทำ ไอ้เนี่ย
22ไหนบ้านแก๊งม่วงอยู่ไหนพาไปดิ
มันว่าผม ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนก็ไม่รู้ขี่มาขี่ไปคุยเล่นๆหน่อยทำเป็นแม่งมาพูดทำโชว์โหดไง
ใช่เหรอม่วงอะนะ ต้องโดนวะ อ่าฮ่าฮ่าได้เล่นไอ้หนุ่ม เอ้ยเอ้ยในหนุ่มไม่ต้องเดี๋ยวมึงตายออกไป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 
พี่ออก ผมขอ
เอาจัดไปจัดไป
อุ้ย
เอาเหี้ยกูมาเกิดไหนเนี่ยโอ้
มึงเข้าเกมใหม่เลยเริ่มเกิดสาธารณะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยคนอื่นอย่ายุ่งนะเว้ยเฮ้ยอยู่เฉยนะเว้ย กูมึงตายนะ ดีทำดีเอ้ยคนอื่นอย่ายุ่งดิเฮ้ย
เอา
อย่ายุ่งดิเฮ้ยอย่ายุ่งดิเฮ้ย
ยับเลยยับเลย
มึงดีดิมึงดีดิมึงดีดิ13
ดูดิ
มาดิกูให้พวกมึงสองคนเลยกูให้พวกมึงสองคนเลย
ไม่รู้
กูให้พวกมึงสองคนเลยกูให้พวกมึงสองคนเลย กูให้พวกมึงสองคนเลยมาดิ
ต้อง มันเหมือนมันต่อยเราไม่ค่อยเข้าเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้
มึงลุมกูดิมึงลุมกูดิ
เออยา
มึงส่วนกูดิไอ้ตุ๊ดเฮีย ส่วนกูดิเฮ้ย
โอเคเอา
มึงมีแค่นี้เหรอวะมึงมีปัญญาแค่นี้ปะเนี่ยฮะ
ไม่เอาพี่ได้
มึง
เฮ้ยพี่ได้
มีปัญญาแค่นี้เหรอ ฮะ
มันก็ดื้อ
ไอ้ตุ้ยรอก่อน กูให้แม่งลุมเลยเนี่ยเอามาดิมึงลุมกูสิ มึงลุมกูมึงลุมกู
บอกเลยกูเจอมึงที่ไหนกูจะฆ่ามึงที่นั่นน่ะ
ไอ้ตุ้ยรอก่อนตุ้ย
พี่ กระทืบมันหน่อยกระทืบมันหน่อยดิ
โอ้ยตุ๊ดไอ้เหี้ยวิ่งหนีดิโอ้
เออนั่นนะแม่งมาหลอยผมแล้ว
ไอ้เอาแม่งดิไอ้บ๊อบ มานี่มานี่มานี่ เอ้ยนั่นน่ะ
ไม่รู้
เหี้ยเนี่ยเหี้ยเนี่ย
มึงไม่รู้หรอกูวิ่งไหวอ่ะ
หมออย่าไปหาใช้สัตว์แม่งเหมือนโปรเลยเหี้ย
ไม่โป๊ไอ้เหี้ยคอมมันทำได้ทุกคน
มัน
มาโครู้จักเหรอ ต้องลองนะครับ
เอ้าไอ้หมอหลบดิเฮ้ยหลบดิหลบดิหลบดิกูเอาเองเหี้ยเนี่ย เฮ้ยเหี้ยไปกันทั้งตีนนี้ใครมันคานวะ มึงไม่ต้องหนีมึงไม่ต้องลุกมึงอยู่กูนี่มึงอยู่กูนี่มึงอะ ไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดไม่มันต้องหนีเฮ้ยไอ้จอก มึงลุมกูสองคนมึงเอากูไม่ลงได้ไงวะโอ้ยมึงส่วนกูสักหมัดดิโอ้ แต่ละแต่คู่แต่คู่แล้วแต่คู่แล้วไอ้หนุ่มนั่นน่ะตุ้ยเหรอ
เกิดโรงพยาบาล เอ้าไอ้เหี้ยนี่มันเดินได้ไงวะ
มันทำบั๊กไง
ไอ้เหี้ย เอาไปโรงพยาบาลดีกว่า
ไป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  เหี้ยแอดมินไม่ดูแลเลยวะสัตว์ เฮ้ยหลบดิหลบดิเฮ้ยหลบดิหลบดิหลบทางหน่อยเฮ้ย
พี่
ตุ้ยมาดิตุ้ยขึ้นมา
ไปจัดเลยจัดให้ต่อ
เฮ้ยไอ้ที่นี่แบบใช่ไอ้ที่นี่ปะเนี่ยไอ้ที่นี่ปะเนี่ยไอ้ที่นี่ปะเนี่ยไอ้ที่นี่ไงมึงลงมาดิมึงลงมาดิ
บ้านมันอยู่ไหน
มันนอนอยู่อ่ะมันบั๊กนอนเปล่าวะไอ้ที่มันทำบั๊กไอ้สัตว์
บ้านมันอยู่ ไอ้เหี้ยแม่งบักนอน
ปล่อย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 มันทำบั๊กปล่อยมันทำบั๊กมันทำบั๊กปล่อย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 
เออ ไอ้เหี้ย พวกผมต่อยไม่โดนอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยตามมาไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเจอบ้านแกงม่วงเอ้ยมานี่มานี่ถามพวกอื่นดิเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม มึงจอดดิมึงจอดดิมึงจอดดิ
กลัวอะไรวะ
ไอ้แบงค์ไอ้เหี้ย
ไม่จอดเอาแล้วปะเอาไหมเอาไหมเอาไอ้ที่นี่ไหม
ขอ
สัตว์ เอาแม่งหรือเปล่า
อุ้มแต่มันจะไปแล่นะแต่มันไปแล่ไกลอยู่นะ
ไม่ต้องไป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 
เฮ้ย
หาบ้านแก๊งม่วง
แต่ไอ้ธงแซดมันอยู่นะเว้ย
สงสัยไปมันไม่เฮียแล้ว มันถามไม่มันถามว่าD18อยู่ไหนD18ไอ้แก๊งม่วงD18แก๊งม่วงเดี๋ยวมึงเจอกูเลยเดี๋ยวมึงเจอกูเลย
ไอ้
เลยครับพี่
<laughs>
เอ้ย
เลยครับพี่
เอ้ยเอ็งไปรีเกมไปเลือดจะได้เข้ามาเพิ่ม
รีเกมรีเกมกันนะ
เออมันได้เว้ยเซิร์ฟเนี่ย
รีจริงก่อนเลือดมึงลดแค่นิดเดียว
เออเพื่ออะไรวะเดี๋ยว รอแก๊งม่วงก่อน
จะกินนี้ปะ
เออ skin เนี่ยเอาเรื่องแต่
เออเออ
หันไว้อยู่หันไว้อยู่
ผมไม่ชอบเลยดิ ฮะ เงินไม่พอซื้อเสื้อผ้า
จะลง
บ้าหรือเปล่า
มาเร็ว
ไอ้เหี้ย โอ้ มี2,000 ว่ะ
มาอย่างไวอ่ะ
เฮ้ยเงินไม่พอซื้อเสื้อผ้าโอ้พอเลย พอเลย
พ่อ
ไปเลย พอเลยครับ เอ๊ะ ยึดเอออะไรมาดิ
มันให้ตังค์ได้ไงวะ
มันต้องเวล3
โอ้
ต้องให้พอซื้อเสื้อผ้า
พี่ไปพ้นรอดก่อนบ้าน
เอาแม่งดิอย่าให้กูเจออย่ากูเจอข้างนอกอย่ากูเจอข้างนอกเฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว เฮ้ยมันลงมาแล้วเฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
เอาไปรุ่นไปรุ่นเอา
เฮ้ย มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่มันดีบีกูเซิ
ไปรุ่น
เฮ้ยมึงเป็นเฮียจะมาไล่ต่อยกูเพื่ออะไร
ร์ฟ แล้วมึงชนทำเพื่อเฮียอะไรอะ
กูชนเฮียอะไรกูชนพ่อมึง
อ่ะแล้ว เอากูชนแม่มึงอะไหม toxic เหรอ
ไอ้ควายมึงอะ toxic เหรอไอ้สัส
เอามึงไปเฮียอะไรอะ
เดี๋ยวกูให้แอดแบนแม่ง
เออก็มาดิมึงรุ่นใหญ่เหรอว่าไม่ได้เอารู้จักบ๊อบบี้ป่ะ
ไม่ มึงดีบีกูมึงดีบีกู
ไอ้โง่ สะถุนหมาไอ้เหี้ย
แดกขยะไอ้โง่ไอ้ควายไอ้เด็ก
กูต่อเลือดให้ด้วยเนี่ยเอากูต่อเลือดให้ด้วยเนี่ยเอาเนี่ยเอาไหมเอาไหมเนี่ยเอาตัวเลือดกูตอนเนี้ยเนี่ยเอา โอ้ออกเกมหนีว่ะ โอ้ ไม่ไหวเลยว่ะไอ้เหี้ยกระจอกงี้ว่ะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้
เอา
โอ้จบเลยจบพอฟังแล้วนะแก๊งม่วงแม่งกระจอก
ไปเถอะไปเถอะ
นะรู้จักบ๊อบบี้ไหมบ๊อบบี้อ่ะมันดีบีผมนะผมก็ดีบีมันคืนนะครับน้องๆไอ้เหี้ยแม่งกระจอก
เหี้ยไม่มีไม่มี ไม่มี ไม่มีใครใจเลยวะ
ดูเลือดกูด้วยนะ จอมนึงเนี่ย ไม่ไหวว่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็ขับรถไม่เลิก
ท้อเลย